ที่โดนระเบิดก็เอ้าโธ่ออกเลยออกเลย <laughs> เอ้าเฮียยิงกูอีกใครวะสัตว์
นั่น
กว่าจะโดน
มีกระสุนเล่น
แงปืนในตำนาน เฮียไม่เอาซองมายิงกู มาเด้ เอ้าเฮียระเบิดมาไอสัตว์ อย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกู อย่ายุ่งกูไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้าเฮีย อย่ายุ่งกูไอ้สัตว์เอ้ย โดนระเบิดกูดิ เฮ้ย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  ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูบอกแล้วถ้ากากหมีกูดี
แม่งนั่งเลย
<laughs> เฮ้ยไอสัตว์ระเบิดโอ้ยเฮียเฮียแล้วไอสัตว์เกิดแล้วเอาแหลกแหลก แหลก แหลกแต่ก็ยิงโดนอ่ะ
โอ้ย
คนลุมอ่ะคนลุม
เฮ้ย
อุ้ย
อ่ะ
ไอ้เซ่อ่ะไอสัตว์ตกใจ มึงตายหลอกกูได้
เอ้ยมาแล้วนี่
แน่ให้มันรู้ มีคนมาช่วยกูแล้วเว้ยอย่าบอกนะว่าช่วยเป็นตัวถ่วงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
แล้ว ฟันหัวแตกไปตัวหนึ่ง ต่อไปลายหนึ่ง อีกลายหนึ่งต่อไปไกล
อ่อนจริงๆ
เหี้ยเลย นะไปหลอยไก่กูอีก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีนั่งด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยหลบก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย สัตว์มีกับกูไหมอ้าว อ้าวเฮ้ยไอสัตว์นี่มาจากไหนเนี่ย จ้าเอ๋
ไม่เห็นแล้ว
เจอกู อ่ะไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยหน้ากากดีจังอ้าวโอเคเอ้ยเหี้ยมัน โอ้ย อ้าวเฮ้ยทำไร
เฮ้ยหน้ากากหลุด
บอกแล้วหน้ากากหมีดี
My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong.
And I've been so caught up in my job.
I didn't see it going on. Now I know, no, no, no. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should love yourself.